ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะแม่
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ
โอ้โห
อ่ะตอนนี้เนื้อเลยพี่
มากนะ
อันนี้ในฝั่งนี้ อุ้ยมีร่มด้วย ขอบคุณครับโอเคฮะ ไอ้กลางแบบนี้ไม่ขนาดแต่กลางนี้ได้เพราะวันนี้ใจล้วนๆเลย อ่าโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แฟนคลับแบบนี้นี้ โอเคครับอ่ะเอาข้างนี้ให้เรียบร้อยเลยพี่ โอเคฮะ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างฮะทางนี้
ทางนี้เลือดเป็นสีชมพูเลย
สนุกไหมฮะวันนี้ สนุกนะ ไปไหวฝากแม่ไว้ได้นะ ไปเลยแม่
อ่า อ่าแม่แม่บอกเมื่อวานถึงตีห้าแม่ยังไหวอยู่เลยลูก อ่า ตอนนี้เพลงใกล้จบแล้วมีมีหอบมียาดมควักมาดมได้ครับคุณแม่ อ่า
เกิดแม่เหรอวันนี้
วันเกิดแม่อ่ะ
วันนี้เกิดแม่
Happy birthday to you อ่ะ
Birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบมา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday
Day to
ปรบมือ
you
วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดนะแม่นะ
อ่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่ สวยวันสวยคืนนะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นมา รถฟังเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่อดอกไม้ แม่นิมนะอืมขอบคุณมากครับ
อ่า
นี่สวยมากๆเลย
อ่าช่วงนี้ให้มาลัยน้องลีโอได้เลยนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นะครับ
เกิดแม่เหมือนกัน
อ่า ยังไหวครับคุณแม่
อะไรนะ อะไรนะแม่
นะฮะ
อ๋อ เกิดรักลีโอ
อ่า
วันนี้ผมก็เพิ่งนึกมาได้เหมือนกันว่าวันนี้ก็วันเกิดผม
วันเกิดน้องลีโอเหรอ
ใช่เกิดรักแม่แม่
เออ อ๋อ
ผมไม่ยอมนะ
เกิดอันนี้อันนี้วันเกิดอันนี้เกิดครับลีโอนี่เกิดครับให้แม่
ใช่
กูเกิดมาทำไมวะเนี่ย โอเคโอเค เกิดมาเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนนี่
สุขอืม
วันนี้ดูเหงาเลย อ่ะอีกสักเพลงได้น้อง
อีกสักเพลงใช่ฮะสนุก
เพราะว่าน้องบอกว่ารักแม่แม่
รักแม่แม่
พี่ก็รักเช่นกัน
รัก
รักคุณก็ยิ่งกว่าใคร
ขอบคุณครับ รักแม่แม่ยิ่งกว่าใคร
เชื่อ เชื่อ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาใจยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ฮันน่ะ
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร
แม้ใจคุณมีประตูแต่เข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกปิดก็แล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรักใคร
ของขวัญด้วย
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ของหัวใจ ของคุณ
ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะฝากพี่
รักยุ้งข้าวไปนานๆนะจ๊ะ
รักคุณจริงกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตา คุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ
น้องทางนี้ด้วย
ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักทางใด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่นะ
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน เสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ น้องลีโอโผล่หน่อยเร็วๆโผล่หน่อย
โอ้
ช่วยกันดูครับ
ยังไง รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณจริงกว่าใครปิดตาคุณได
ปิดตานะ
้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
ยังไงฮะ
อยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักคุณจริงกว่าใคร รักคุณจะยิ่งกว่าใคร รักคุณจริงกว่าใคร
ยาวเลย
รักคุณจริงกว่าใคร
ขอบคุณครับ